สวัสดีต้นบายบายค่ะ วันนี้จะพามาดู ปลูกดอกบานบอรูโรยเด้อจ้า ต้นสายพันธุ์เราเพาะเองนะคะเพาะใส่กระถาดอย่างนี้ค่ะ ใส่ถาดอย่างนี้นะคะ แล้วก็อ่า อาจจะอาจจะเวลาถอนจะถอนยากหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ต้นนี้อ่า สายพันธุ์ ทนทานนะคะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เหี่ยวง่ายๆค่ะ ปลูกง่ายแล้วก็เวลาเราเพาะใส่หลุมก็ได้ หรือว่าเพาะใส่ถาดอย่างนี้ก็ได้นะ Bunsom มาขี้เกียจเลยเพาะ หว่านใน หว่านเมล็ดเหรอ ในถาดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มาถอนเอาทีละต้นทีละต้นเอ่อเราหว่านสายพันธุ์นี้นะคะ ใช้เวลาประมาณสักอ่าสองเดือนค่ะสองเดือนก็จะได้ความยาวขนาดนี้นะคะ ขนาดนี้กำลังพอดีค่ะ ปีนี้หว่านได้ดีๆ อาจจะหนาวนิดหน่อยปีนี้แต่ว่าก็อ่ามีต้นเล็กด้วยค่ะ แต่ว่าต้นใหญ่ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณคืออย่างนี้ เราเพาะประมาณสองเดือนค่ะสองเดือนนี่กำลังดีค่ะสองเดือนหรือว่าเดือนนิดหน่อย ถ้าเดือนนิดหน่อยออกจะเล็กหน่อยสองเดือนก็กำลังดีๆค่ะ ทางนู้นก็จะมีสายพันธุ์เยอะๆนะคะ ไปดูสายพันธุ์ให้หน่อยได้ไหมคะ เรามีห้าสายพันธุ์แต่ว่าใช้เวลาหว่านเหมือนกันใช้เวลาประมาณสองเดือนเหมือนกันทุกๆสายพันธุ์ที่ห้าสายพันธุ์ที่เรามีอยู่เราจะหว่านทีเดียวเลยค่ะ อันนี้สายพันธุ์นี้เราถอนแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราหว่านไม่ใช่เป็นหลุมๆแต่ว่าเป็นถาดแต่ว่า มีรากติดให้เราเยอะๆค่ะ เราก็จะปลูกอย่างนี้นะปลูกให้ถึงดินมาแค่นี้เองค่ะ ก็ปลูกง่ายค่ะปลูกไม่ยากนะคะ แค่นี้เองง่ายๆอ่าเชือกนี้ประมาณสิบแปดเซนค่ะ สิบแปดเซนอ่าเรามีสามอะไรนะสามช่อง แต่ว่าวุ้นปลูกแค่สองช่องค่ะ อีกช่องหนึ่งจะเอาไว้อ่าสำหรับอ่า อ่าปล่อยน้ำนะคะ อันนี้เป็นเป็นก๊อกอ่ารดน้ำของเราค่ะ อันนี้เป็นก๊อกรดน้ำของเรานะคะ ไม่อ่าตอนแรกๆเราจะใช้มือรดค่ะ แต่ว่าเพราะว่าให้ดินสม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าถ้าหลังจากดินอ่าสม่ำเสมอแล้วเราจะใช้ก๊อกน้ำนี้ เราจะใช้ก๊อกน้ำหลังจากเรารดฝักบัวเสร็จ หรือว่ารดสายยางเสร็จ เราจะใช้ก๊อกน้ำนี้รด สาเหตุใช้ก๊อกน้ำนี่รดไวๆไม่ได้ เพราะว่าดินจะไม่สม่ำเสมอค่ะ เราจะใช้สายยางรดก่อนเพื่อที่ให้ดินสม่ำเสมอนะคะ ความกว้างของ เชือกนี้ก็ มีสามแถวนะคะ แต่ว่าเราจะปลูกสองแถวก็กว้างประมาณห้าสิบกว่าเซนค่ะ อันนี้นะคะ สำหรับเชือกนี้ประมาณห้าสิบเซน ส่วนนี้ก็ประมาณสามสิบสี่หรือว่าสามสิบสี่หรือว่าสามสิบห้าค่ะ ความยาวของสวนนะคะ แต่ความกว้างของสวนก็ประมาณสี่เมตรกว่าเนาะสี่เมตรห้าเมตร ประมาณสี่เมตรห้าเมตรค่ะ เราจะปลูกสี่ช่องค่ะ สี่สี่ช่องอ่าที่เราจะปลูกนะคะ อ่า ปลูกดอกนี้ใช้เวลาไวๆได้ปลูกได้เก็บไวๆค่ะใช้เวลาประมาณสักเดือนกว่าหรือสองเดือนค่ะก็จะได้เด็ดดอกนะคะ ประมาณสองเดือนเดือนกว่าๆก็จะได้เด็ดดอกแล้วค่ะ ของเรามีปีนี้มีมีกี่สายพันธุ์เอ่ยมีมีประมาณ ห้าสายพันธุ์ค่ะเราจะปลูกประมาณห้าสายพันธุ์นะคะมีสีอ่ะอันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงแล้วก็จะปลูกสีขาวแล้วก็จะปลูกสีชมพูแล้วก็จะปลูกสีส้มอมชมพูนิดๆแล้วก็จะออกชมพูอ่าชมพูเป็นต้นเดียวค่ะชมพูแล้วก็ส้มเป็นต้นเดียวอ่าเราไม่ปลูกเยอะค่ะเพราะว่าเด็ดยาก อ่าจะมีดอกทีละต้นทีละต้นแต่ว่าสีม่วงนี้แล้วก็สีขาวแล้วก็สีชมพูนี้จะออกเป็นช่อใหญ่ๆแล้วก็จะเด็ดง่ายค่ะ แต่ว่ามีโอกาสอ่าอ่าเชือกหนักๆนะคะเพราะว่าดอกหลายๆดอกค่ะอ่าเราปลูกผสมเอ่อผสมปลูกหลายๆสายพันธุ์เพื่อที่เวลาขายแล้วก็ผสมกันได้ง่ายค่ะแต่ถ้าเราปลูกดอกนี้ดอกเดียวเวลาออกดอกมาเยอะๆนี่จะเป็นช่อใหญ่ค่ะเลยจะปลูกต้นเดี่ยวคู่ด้วยค่ะตอนนี้ยังอ่าเพิ่งบุญสมเพิ่งมาปลูกเริ่มอ่าปลูกสายพันธุ์แรกค่ะตอนนี้เลยมาให้ดูไวๆก่อนบ๊ายบาย